ค่ะวันนี้ Home Health Earth House นะคะค่ะ บ้านดินหินนวดฝ่าเท้าค่ะ โรงแรม Golden Land นะคะรีสอร์ทนะคะมีบ้านดินอยู่ในนี้3หลังค่ะ เป็นผลงานของมิสเตอร์เคลแมนค่ะ ที่ไปสร้างไว้นะคะ วันนี้แม่เหน่งจะมาแนะนำการนวดฝ่าเท้าค่ะ เป็นการดูแลสุขภาพค่ะ ช่วยลดความเครียดนะกระตุ้นการทำงานของอวัยวะต่างๆค่ะ ได้อีกวิธีหนึ่งเลยนะคะ ค่ะ การนวดฝ่าเท้าหมายถึงอะไรคะ หมายถึงการนวดที่ส่วนต่างๆของเท้าค่ะ เพื่อป้องกันและรักษาโรค เพื่อกระตุ้นอวัยวะต่างๆค่ะ ได้แก่ไงคะ การนวดฝ่าเท้า หลังเท้า ด้านในด้านนอกอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็คือเราจะรู้สึกผ่อนคลายค่ะ แม้กระทั่งในห้องน้ำนะคะเนาะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ค่ะ เรานวดเสร็จก็นวดที่บ้านก็ได้ค่ะ เราก็เป็นการบำบัดไปด้วยนะคะ เท้านะคะ เป็นอวัยวะที่ถูกลืมนะคะ ละเลยกันเลยค่ะ แต่เท้ามีความสำคัญค่ะ ต้องดูแลเป็นอย่างยิ่งค่ะ ง่ายๆก็คือการอย่างเงี้ยค่ะ การกระตุ้นฝ่าเท้า อันนี้ตั้งแต่ทางเข้าบ้านดินเลยนะคะ ก็เปรียบเสมือนกระตุ้นการให้โลหิตไหลเวียนนะคะ ให้เท้าซึมซับพลังจากแผ่นดินค่ะ พลังจากแผ่นดินที่ได้รับพลังจากแสงอาทิตย์ในตอนกลางวัน และได้รับพลังจากแสงจันทร์ในตอนกลางคืนค่ะ การเดินเท้าเปล่าเห็นไหมคะ คนจีนเขาชอบจะเอาเท้าเซาะพื้นหญ้าอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็ทำให้เราสัมผัสพลังจากธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ค่ะ บ้านดินก็บ้านเพื่อสุขภาพนะคะ บ้านธรรมชาติ บ้านทางเลือกค่ะ อันนี้เป็นแพทย์แผนไทยนะคะ เป็นแพทย์แผนโบราณนะคะ ค่ะ ก็เอามาฝากค่ะ ค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง เป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดิน วันนี้สวัสดีค่ะ